ครับก็มาพบเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับในช่องครูต้อยสอนออนไลน์นะครับพอดีวันนี้มีเพื่อนของเราสอบถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูปนะครับเพราะว่าบางทีเพื่อนเราชอบถ่ายเซลฟี่ นะครับพอถ่ายเซลฟี่เสร็จปั๊บเรียบร้อยปรากฏว่าตัวหนังสือเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันเป็นตัวหนังสือกลับหัวกลับด้านนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะครับก็ลองมาฟังดูสักนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปแล้วเนี่ยเราอยากจะให้รูปของเราเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องมีการเข้าไปตั้งค่าที่กล้องถ่ายรูปนะครับ เพื่อนๆลองตามผมมานะครับตามมาช้าๆเนาะเราจะไปด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จนะครับก็ลองไปถ่ายดูเพื่อนก็จะได้ภาพที่เป็นธรรมชาตินะครับ เริ่มแรกนะครับให้เพื่อนเข้ามาที่กล้องถ่ายรูปนะครับกล้องถ่ายรูปตรงนี้เนาะกดเข้าไปเลยครับนะครับ พอเข้ามาที่กล้องถ่ายรูปแล้วปกติแล้วในเวลาเราถ่ายเซลฟี่รูปใบหน้ามันออกมาลักษณะแบบนี้ครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นตัวหนังสือกลับด้านกลับหัวลักษณะแบบเนี้ยนะครับซึ่งมันมองดูแล้วมันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับมองดูมันก็ไม่สวยแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าให้ตัวหนังสือตรงนี้มันกลับมาให้เราอ่านเหมือนปกติแบบนี้ก็จะเป็นการดีถูกต้องไหมครับนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเนี่ยฮะมาที่กล้องถ่ายรูปนะครับตอนนี้เรามาที่กล้องถ่ายรูปนะครับ หลังจากเพิ่นเปิดกล้องถ่ายรูปเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาที่สามขีดนี่นะฮะสามขีดตรงนี้นะครับสามขีดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกเข้าไป หลังจากที่เข้ามาสามขีดเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาตรงการตั้งค่านี่ตรงนี้นะฮะตั้งค่านะครับคลิกเข้าไปเลยครับนะครับตั้งค่านะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับนะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนมาเจอคำว่าเซลฟี่แบบกลับด้านเห็นไหมฮะเซลฟี่แบบกลับด้านนะครับ ถ้าโทรศัพท์ของเพื่อนๆมันเปิดอยู่เป็นปุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ปิดนะครับนะปิดแบบนี้เลยนะครับปิดแบบนี้นะครับหลังจากปิดเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆลองไปถ่ายรูปดูนะครับลองไปเซลฟี่ดูลองไปดูตัวหนังสือดูว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นปกติธรรมชาติไหมนะครับก็ถ้าตัวหนังสือปกติธรรมชาติก็แสดงว่านะใช้ได้ถูกต้องนะครับต่อไปเราจะถ่ายภาพที่ไหนก็แล้วแต่เราจะโชว์ตัวหนังสือโชว์แบรนด์โชว์บริษัทนะครับเราก็จะได้เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นการตั้งค่าง่ายๆแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อให้ครูต้อยนะครับ ได้นำเรื่องดีๆมาฝากกับทางเพื่อนๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ